นี่คือเรื่องราวของชายหนุ่มดวงซวยคนหนึ่ง ที่จู่ๆเขาก็เผลอไปกดดูไลฟ์สดของฆาตกรโรคจิต เขาเลยต้องกลายมาเป็นเหยื่อคนต่อไป live stream ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมมีโปรโมชั่นมาแนะนำ YouTube Premium เพียง หกสิบเก้า บาทต่อเดือน เมื่อสมัครแล้ว ทุกคนก็สามารถฟังสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่นและยังทำจอเล็กปิดหน้าจอได้ด้วย และยังสามารถฟังเพลงในแอปได้อีก นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นชวนเพื่อนเพื่อรับแต้มดูฟรีแบบคุ้มๆไปเลย ไม่ต้องจ่ายแพงอีกต่อไป สามารถใช้อีเมลของเราเองได้เลย ติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้ มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจสามารถเพิ่มเพื่อนหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อสมัครได้เลยครับ แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับ ชายคนนี้มีชื่อว่าอาคากิ เขาทำงานอยู่ที่ช่องทีวีชื่อดังแห่งหนึ่ง อาคากิเพิ่งจะกลับมาออฟฟิศหลังถ่ายรายการเสร็จ แต่งานของเขายังไม่จบ อาคากิต้องหาข้อมูลเพื่อใช้ในการสัมภาษณ์ครั้งต่อไปตามคำสั่งของหัวหน้า เขามานั่งหาข้อมูลแบบเซ็งๆ ทั้งที่คนอื่นเลิกงานหมดแล้ว ระหว่างพัก อาคากิได้เริ่ม live stream เพื่อแก้เบื่อ เขาอยากเป็นคนดังในโลกออนไลน์มาตลอด อาคากิทักทายหนึ่งคนที่เข้ามาดู เขาถือโอกาสเล่าเรื่องราวการทำงานกับช่องทีวีให้คนในไลฟ์ฟัง ถึงคนดูจะน้อยนิด แต่อาคากิก็พยายาม entertain คนดูอย่างเต็มความสามารถ ทุกอย่างเป็นไปตามปกติ แต่ว่าจู่ๆ คนดูคนหนึ่งก็คอมเมนต์แปลกๆ เขาบอกว่าเขารู้วิธีเพิ่มคนดูแบบที่ได้ผลสุดๆ คนดูคนนั้นส่งลิงก์หนึ่งมา และบอกให้อาคากิลองกดดู อาคากิก็ถึงกับตื่นเต้น นี่อาจเป็นโอกาสที่เขารอมาตลอดชีวิตเลยก็ได้ เขารีบคลิกไปยังลิงก์นั้น และเมื่อคลิกเข้าไป จู่ๆ ภาพของลานจอดรถแห่งหนึ่งก็ได้ปรากฏขึ้น มันเหมือนกับว่าไลฟ์ของเขาถูกตัดไปที่กล้องของใครบางคน แต่ที่น่าขนลุกก็คือลานจอดรถนั้นมันคือลานจอดรถของบริษัทเขา อาคากิถึงกับช็อก เขาพยายามจะปิดมันแต่ก็ไม่ได้ผล คนในไลฟ์ค่อยๆเดินผ่านประตูเข้ามาเรื่อยๆ จู่ๆยามก็เดินเข้ามา และถามเขาคนนั้นว่าเขาจะไปไหน และภาพต่อไปก็ทำให้อาคากิถึงกับช็อก เพราะคนในไลฟ์นั้นหยิบมีดออกมาและฆ่ายามจนตาย อาคากิถึงกับทำอะไรไม่ถูก คนจำนวนมากเข้ามาดูไลฟ์สดของเขา ทุกคนคิดว่านี่คงเป็นการแกล้ง คนดูทุกคนต่างชอบใจและบอกว่านี่มันสมจริงสุดๆไปเลย หลังจากฆ่ายามเสร็จคนคนนั้นก็ได้ขึ้นลิฟต์มาอย่างชั้นที่อาคากิอยู่ เขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อปิดไลฟ์นั้น แต่ไม่ว่าจะทำยังไงมันก็ไม่ได้ผล ฆาตกรค่อยๆเดินตามทางเดินมาเรื่อยๆเพื่อมาหาอาคากิ อาคากิรีบไปซ่อนและดูความเคลื่อนไหวของฆาตกรผ่านทางมือถือ ฆาตกรมาที่ห้องทำงานและมองหาอาคากิ โชคดีที่อาคากิหนีมาซ่อนทันเขาเลยรอดจากมันมาได้ พอไม่เจอใคร ฆาตกรก็เดินกลับไปที่ทางเดิน แต่ว่าตอนนั้นเอง จู่ๆ คนดูคนหนึ่งก็คอมเมนต์บอกว่าอาคากิซ่อนอยู่ใต้โต๊ะ ฆาตกรมองกลับมาและเห็นอาคากิเข้าพอดี เขารีบวิ่งหนีฆาตกรอย่างสุดชีวิตมาที่ลิฟต์ เขากดลิฟต์รัวๆแต่มันก็ไม่มาสักที ฆาตกรเองก็ตามเข้ามาติดๆแล้ว อาคากิเลยวิ่งหนีลงทางบันไดแทน เขาหนีลงมาสองชั้น และเขาไปซ่อนในห้องน้ำ ฆาตกรก็จะเดินผ่านห้องน้ำนั้นไป แต่ว่าคนดูคนหนึ่งก็คอมเมนต์บอกว่าทำไมไม่ลองเช็คห้องน้ำดูล่ะ ฆาตกรก็ค่อยๆเปิดประตูห้องน้ำทีละบานทีละบาน ในที่สุดมันก็มาถึงห้องที่อาคากิอยู่ อาคากิคิดว่าเขาคงไม่รอดแล้ว แต่เมื่อฆาตกรพังประตูเข้ามา ประตูของอาคากิกลับไม่เป็นอะไร กลายเป็นว่าพวกเขาทั้งสองคนอยู่คนละชั้นกัน อาคากิเลยรอดตัวไปได้ ถึงจะไม่เจออาคากิ แต่ฆาตกรกลับเจอเพื่อนของเขาแทน มันไม่รอช้า ฆาตกรได้ทำการฆ่าเพื่อนร่วมงานของอาคากิอย่างโหดเหี้ยม จากนั้นมันก็ออกตามหาอาคากิต่อ อาคากิรีบวิ่งออกมาและไปซ่อนที่อื่น เขาพยายามคิดว่าควรทำยังไง ทันใดนั้นอาคากิก็นึกขึ้นมาได้ เพื่อนร่วมงานของเขามีกุญแจของรถบริษัท เขาเลยรีบกลับไปที่ห้องน้ำห้องนั้นและหยิบกุญแจออกมา แต่พอเขาออกมาและเช็คไลฟ์สด อากากิก็ต้องถึงกับกลัวสุดขีด เพราะตอนนี้ฆาตกรได้อยู่ด้านหลังของเขาแล้ว อากากิวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต ยอดดูไลฟ์สดพุ่งสูงขึ้นถึง หนึ่งพันสองร้อย คน คนดูยังคงคิดว่านี่เป็นการจัดฉากแกล้ง ทุกคนเลยเอาใจเชียร์ฆาตกรโดยไม่คิดอะไร อากากิวิ่งหนีมาจนสะดุดล้ม เขารีบลุกขึ้นมา และขึ้นลิฟต์หนีฆาตกรไปได้ทันแบบพอดีเป๊ะ พอลิฟต์ลงมาถึงลานจอดรถ อากากิก็ใช้แรงทั้งหมดที่เหลือวิ่งไปที่รถทั้งๆที่ขาเจ็บ เขารีบขึ้นรถและล็อกประตูอย่างรวดเร็ว อากากิคิดว่าเขาคงรอดแล้ว แต่เมื่อเขาดูไลฟ์สดนั้น เขาถึงกับช็อกอีกครั้ง เพราะตอนนี้ฆาตกรได้อยู่ข้างๆเขานอกรถ และถือกล้องจอถ่ายเขาอยู่ อากากิพยายามสตาร์ทรถแต่มันก็ไม่ติด ฆาตกรเดินไปหยิบถังดับเพลิงที่อยู่แถวนั้นมาเพื่อพังกระจก มันกำลังจะพังกระจกได้แล้ว แต่จู่ๆคนในไลฟ์คนหนึ่งก็บอกว่าเขาจะแจ้งตำรวจ ฆาตกรหยุดการกระทำของมันและปิดไลฟ์ในทันที อากากิถึงกับงงว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น ไลฟ์สดนั้นทำสถิติเป็นไลฟ์ที่มีคนดูพร้อมกันมากที่สุดตลอดกาล อากากิฟื้นจากช็อกและเงยหน้าขึ้นมา เขาเห็นยามและเพื่อนกำลังยืนจ้องหน้าเขา อากากิถึงกับหัวเราะออกมา เขารู้อยู่แล้วว่านี่ต้องเป็นการแกล้งกันแน่ๆ แต่ว่าจู่ๆไลฟ์สดนั้นก็กลับมาไลฟ์อีกครั้ง คนดูที่บอกว่าจะแจ้งตำรวจบอกว่าเขาจะไม่แจ้งแล้ว ตอนนี้เขาอยากรู้มากกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ทุกๆคนในไลฟ์ต่างพร้อมใจกันเชียร์ฆาตกรและขอดูฉากจบ เพื่อนร่วมงานเองก็จ่อกล้องและถ่ายมาที่เขา อากากิบอกกับเพื่อนว่านี่มันไม่ตลกนะ แบบนี้มันมากเกินไปแล้ว แต่ว่าเพื่อนของเขากลับยิ้มออกมาทันทีไม่ได้ยิน กลายเป็นว่าฆาตกรคนเดิมเข้ามาในรถได้แล้วและกำลังจะฆ่าเขา คนดูพุ่งทะยานจนเกือบจะทะลุหมื่นคน อากากิอ้อนวอนขอให้ฆาตกรไว้ชีวิตเขา คนดูพุ่งเกินหนึ่งหมื่นคน ทันใดนั้นฆาตกรก็พูดออกมาว่านี่มันสนุกซะจริง ทุกๆคนในไลฟ์ต่างกล่าวแสดงความยินดีกับอากากิ จากนั้นฆาตกรก็พูดออกมา ก็บอกแล้วไงว่ามีวิธีเพิ่มคนดูแบบได้ผล ยินดีด้วยนะ ตอนนี้นายก็ดังที่สุดในประเทศแล้ว แท้จริงแล้วทั้งหมดนี่คือการจัดฉาก ฆาตกรคือคนที่มาคอมเมนต์ว่าเขามีวิธีเพิ่มคนดูแบบได้ผลในตอนแรก และเรื่องราวทั้งหมดก็จบแค่นี้ครับ